สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูโปรเจกต์ใหม่นะครับอ่าตัวนี้เป็นโปรเจกต์ รถไถสตาร์ทสองระบบนะครับ ก็คือสตาร์ทปุ่มกดตรงนี้นะครับนี่ กดปุ่มตรงนี้สตาร์ทนะครับ แล้วก็ เป็นรีโมทนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ อ่า ก็งานตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับสำหรับอ่าท่านที่ไม่อยาก อ่า ยกมือหมุนนะครับแบบมอเตอร์นะครับ อยากติดไว้กับรถแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็เก็บข้อมูลจากคอมเมนต์นะครับอ่าหลายๆท่านก็อยากได้ แบบให้ติดตัวรถเลย ไม่ต้องถอดออกถอดเข้าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำถามนะครับ เวลาติดมอเตอร์หมุนด้วยไหมไม่หมุนนะครับมากล้องมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ผมขีดไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสอีกทีนะ เวลารถสตาร์ทติดว่าแกนตัวนี้มันจะหมุนด้วยไหมอันนี้คือมอเตอร์นะครับ แกนมอเตอร์ นี่ ขีดลายให้ดูชัดๆนะครับ ว่ามันจะหมุนด้วยไหม นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทให้ดูอ่ะเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงครับสำหรับ ท่านไหนที่กลัวว่าเพจปลอมเพจจริงให้ดูที่ผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตาม สามจุดสี่ แสนคน แล้วก็ชื่อ Facebook อ่ะมันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหลังสีฟ้านะครับ เพราะว่าผมเปิดโหมดมืออาชีพอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือชื่อบัญชีชาญณรงค์สอนสีดาเท่านั้นนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นครับ มีบัญชีเดียวชาญณรงค์สอนสีดาเท่านั้น นะครับ ถ้าเป็นชื่ออื่นก็คือมิจฉาชีพนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพก็เอางานเราไปลงเยอะ แล้วก็ไปหลอกให้ลูกค้าโอนตังเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ จุดสังเกตก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชาญณรงค์สอนสีดาชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายขีดถูกอยู่ด้านหลังสีฟ้า แล้วก็ชื่อบัญชีต้องเป็นชาญณรงค์สอนสีดา พูดง่ายๆ ก็คือชื่อบัญชีกับชื่อ Facebook อันเดียวกันเลย ชาญณรงค์สอนสีดาก็คือชื่อผมนี่แหละนะครับอ่าท่านไหนที่ระแวงในเรื่องอ่ากลัวว่าเป็นโจรนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามก็ สามแสนสี่หมื่น คนนะครับ ผู้ติดตาม สามจุดสี่ แสนคนนั่นแหละนะครับอ่ะเอาไหนก่อนดีรีโมทหรือว่าปุ่มกดก่อน เอารีโมทก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมได้อัพใหม่นะครับ จากคลิปแรกก็คือเราต้องกดรีโมทแช่ไว้ แล้วก็ให้รถติดแล้วค่อยปล่อย คราวนี้ผมให้กดแค่แก๊กเดียว พอไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนี่ครับดูนะครับ กดแก๊กเดียว กดแล้วนี่ ผมไม่ต้องทำอะไร นะครับรอให้รถติด รอให้รถติด เข้าใจไหมครับ อ่าประมาณนี้ นะกล้องมาดู มาดูว่ามอเตอร์หมุนด้วยไหม นะครับ มอเตอร์มันไม่ได้หมุนนะครับเนี่ย มอเตอร์ไม่หมุนนะครับโอเคนะครับรู้เรื่อง เดี๋ยวมาดูระบบที่สองก็คือเป็น ถ้าเกิดว่ารีโมทถ่านหมดนะไปอยู่กลางทุ่งนาอย่างเงี้ยถ่านหมดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็อาจจะใช้ นี่ครับ ปุ่มกดตรงนี้นะครับ เป็นสองระบบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะ นี่ครับ ก็กดแล้วก็ เราจะไปไหนก็ไปเลยครับทีนี้รอรถติดครับ นี่ครับรอให้รถมันติดแค่นั้นเอง ประมาณนี้ อ่า มาดูฝั่งนี้ สายพานเรา ติดสายพานด้วยเห็นไหม นี่ครับไม่ได้ยกสายพานนะครับ เห็นไหม ก็คือไม่ได้ยกสายพานด้วยเวลาติด นะเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสใกล้ๆอีกรอบนึงนะครับกล้องมาโฟกัสตรงนี้ลูกตรงตรงตรงแกนแกนสตาร์ทเนี่ยให้ดูเวลาสตาร์ทมันจะหมุนพอรถติดแล้วมันจะหยุดนะครับตรงนี้ อ่ะดูนะครับนี่ผมกดตรงนี้ปักอ่ะดูครับเห็นไหมหมุนนะครับเนี่ย นี่หมุนลากไปแล้วดูพอรถติดนะครับมันจะหยุดอัตโนมัติเลย นะครับ มันก็มีแรงเฉื่อยนิดหน่อยนะครับมีแรงเฉื่อยแล้วก็หยุดเห็นไหมครับเนี่ยหยุดแล้ว ประมาณนี้เลย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ หรือว่าเราจะเอาแบบใส่กุญแจบิดสตาร์ทก็ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ อันนี้ผมก็ทำให้มันแบกแนว จาก สตาร์ทกุญแจแล้วกันไม่มีกุญแจเอาเป็นปุ่มกดแล้วก็รีโมทแล้วกัน ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้แค่ไหนนะรีโมทมีมีเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะ รถนี้ ดูว่าจะได้ไกลไหม อ่า มาสตาร์ทตรงนี้เด้อ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดู นี่ครับ ใส่กระเป๋า อะไรครับ แค่นี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับได้ไกลอยู่ จริงๆมันก็ไม่ได้ไปกดไกลขนาดนั้นหรอกแต่ก็ได้ไกลอยู่นะ ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเรานะครับสำหรับรถไถนาเดินตามสตาร์ท สองระบบนะครับคันนี้ก็จะสตาร์ทปุ่มกดแล้วก็รีโมทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ก็ยกวาล์วปกติอ่ะกล้องมาดูหน่อยยกวาล์วปกตินะครับนี่ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่ได้ยกวาล์วยกเหมือนเดิมครับนี่ อ่าตัวนี้ยกวาล์วนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์สตาร์ทตัวนี้นะครับ อ่าชุดแบตเตอรี่เราก็อยู่ในนี้ ชุด control เราคือตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับนี่ก็วางไว้เฉยๆนี่ก็แรงแรงอันนี้คือชุด control นะครับมันต้องมีตัว control ตัวสั่งงานนะครับว่ายกวาล์วตอนไหน แล้วก็ปล่อยวาล์วตอนไหนมอเตอร์ต้องไปอีกนะครับถ้ายกวาล์วกับตัดพร้อมกันรถไม่ติดนะครับจริงๆอ่ะ automatic อ่ะมันจ่ายไฟได้นะแต่พอเวลา automatic หยุดปุ๊บไฟมันไม่ไปเลี้ยงมอเตอร์ครับก็เลยระบบนี้ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ก็เสียดายอยู่ก็เลยใช้เป็นอีกแบบนะครับก็คือแยกระบบกันไปเลยก็คือ automatic ตัดแต่มอเตอร์ยังไปต่อ นะครับไปต่อรถติดแล้วมอเตอร์ถึงจะตัดการทำงานประมาณนั้นครับ ก็ยกวาล์วปกตินะครับตัวนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับสำหรับผลงานนะครับ รถไถนาสตาร์ท รีโมทแล้วก็สตาร์ทปุ่มกดนะครับโรงกลึงช่างชาญสิบสองโวลต์เฟซจริงนะครับย้ำอีกทีนะครับผู้ติดตาม สามจุดสี่ แสนคน แล้วก็บัญชีมีบัญชีเดียวคือชาญณรงค์สอนธิดา ชื่อบัญชีชื่อเฟซตัวเดียวกันเลยนะครับชาญณรงค์สอนธิดาก็พูดง่ายๆชื่อเฟซก็คือชื่อผมนี่แหละชื่อนามสกุลผมนะครับชื่อ Facebook ผมอ่ะชาญณรงค์สอนธิดาบัญชีต้องชาญณรงค์สอนธิดาเท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ